สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ เราจะมาทำความสะอาดบ้านสามหลังนี่นะคะ FC จ๋าไปไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีใครมาช่วยเรามั่งวันนี้นะคะ โอ้โห
เฮ้ยเราเปิดแอร์นอนดีกว่า เมื่อกี้เราไปนั่งเป็นเราเมื่อกี้เราไปนั่งตากแดดอยู่นู่นนะเออ เปิดแอร์นอนดีกว่าไหม
ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว
เอาสมาชิกมาเพิ่ม
เอาบ่ายโมงแล้วเราเอาส้มตำมากินนี่เลยไหม
สมาชิกเพิ่มแล้วเฮ้ย สมาชิกแก๊งเราเพิ่มแล้วเฮ้ย
ตำซั่วมากินนี่กันเลยไหม
โหเรียกมานั่งเงี้ยนะ
เขาปูแม่น้องหมิวอีหยัง
อะไรนะ
เรียกมานั่งเงี้ยนะ
อืม
อ้าว
นั่งรอสมา
มาจับไม้กวาดคนละอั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 น
เดี๋ยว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 
ใครได้เงินเดือน
ใครเป็นเดือน
บอกไม่ได้
เอาย่าอาชีหายไปไหนทีนี้
เอารับโทรศัพท์
ไปแอบนอนคนเดียว
อย่าชี้มันเล่นบ่เจ้าฮะ
รับงานร
มีความลับอยู่คนเดียว
นินคนนั้นดิ
ใช่
ไอ้อย่าเผลออย่าเผลอ
คนนั้นแม้กระทั่งป้าก็ไม่เว้นเลยนะ
นินเลย
นินนินนินเลย
มันจังไหนจังไหนก็ว่า
ำคืออะไรที่ว่า
เสียจังไหนตัวเอาบอกมา
สิทำความสะอาดนี่แหละพากันชุดมาทำความสะอาด แล้วก็มีคอนเทนต์แบบนี้ละหัวหน้าแก่งมาแล้วนี่
หมายถึงว่า
อันนี้ข้างบนนี่เขามาสิปูกระเบื้อง
เออ
ใช่ไหม
ไปตรวจมึงดูนะ
เลือก
นี่โทรศัพท์ย่า
เลือก
เขาสิลือ
เอาเราไม่รู้เรื่องเลยมองไม่เห็น
เลือก
เขาสิลือ
คอยให้เราลื้อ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 บ่ลื้ออย่างเดียว
เออหัวหน้าสิว่าจังได
วาย
ลูกน้องหัวหน้านี่น้องลูกน้องมืดกับจิโกวัดแท้อันเป็นกันแล้ว
ใช่แล้วภาพ
มาแล้ว
ละครเวทีนี่ไงอาจารย์เวียน
นี่อย่างอีก
ละครเวที
ละครเวทีบอกอันนี้เหรอที่เขาส่งมานี่บอกบวงสรวงนี่บอก
ป้าส่งมา
อืม musical เหรอคะ
อันหอมบ่ดมดมผ้าถูนะหอมบ่หอมบ่หรืออะไรดมผ้าถู
ตอนนี้ก็ยิ้มเป้เมาเกิดปวดหัวดีดิแนวไหนมันบ่ถ่วง
ปาริจิต
บ่ถ่วงผ่านผู้อื่นอยุโตหนาห้องสิครับ
ไปนั่งกันเลย
ตอนนี้สี่นาทีผ่านไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่มาถึง ยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะไปไหนก่อน
เก้านาทีสี่พัน
บ้าตัว
เป็นได้ล่ะ
เป็นได้ล่ะ
ตัวไหน
ซ่องป้าแตน
ช่องไหน
ซ่องป้าแตนเลย
ทีมงานไปทีมงานอันนั้นเหรอ
เออ
งานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพนอนเว้น
หมอน
ขอบตาหอบหมอนไปนอนเว้นยังไงเว้ย
ลูกโป๊กไปให้คัก
ทีมงานคุณภาพ
อันนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ
เออแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยู่
เสื้อที่คนไม่แดงก็มาอยู่แถบนี้หมดเลยนะ ไอ้เสื้อแดงกับชมพูเนี่ยไปนั่งคู่กันจ้องนอกจ้องนอกอยู่
เอาเลยงานรวยๆแล้ว
อย่างปูเอ้ยบาดนี่ปู
ตกถังข้าวสาร
เดี๋ยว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 มันไม่อยากเกิดขึ้นเมื่อกี้เดี๋ยวนะ
ตกทาง
เดี๋ยวเล่ามาเล่ามา
เรามาเรามา
เออ
เรามาเรามา
เอาเอา
กำลังถ่ายคลิปกันอยู่ดี
ไปครับ
เข้าไป
เอาย่ามาพี่ฟังอ่ะ
เออ
นี่ไงของย่าก็อยู่นี่ไง
ยังไง
กินใบมะขาม
เออเขินต้องกินใบมะขามเลยอะ
ๆถ่ายคลิปอยู่ดี
โอ้ยขอจะต้องก็คือขอบขอบคุณ FC เพิ่นมักนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นโทรมาเพิ่นชม
เออ
แล้วก็ลูกชายเพิ่นมาเพิ่นมา
ๆตายแล้วนิวจะได้พ่อใหม่แล้วงานนี้
ผมจะได้กินเบียร์ครับหัวฝรั่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาไปชุบตัวมานี่เอง
เมืองนอกว่ะ
ประเทศไหน
เพิ่นคนไทยแต่ว่าเพิ่นไปเห็นงานอยู่เมืองนอกเพิ่นน่ะเห็นอยู่ใน YouTube เพิ่นละว่า สวย
สุดท้ายบอดชุบตัวสำลิดผล
ผมจะได้กินเบียร์งานดองแล้ว
เจอรอบที่สองนี่แสดงว่ามุดเต็มหัวแล้ว
มุดเต็มที่
อย่าอย่าลืม search อ่านมันเด้อ
บอดชุบตัวสำลิดผลแล้ว
โอ้ย
คือตอนแรกอ่ะยาฮันนี่มาหา
เออ แต่ไม่ได้
ไม่ได้
ลูกสาวมาสิได้บาท
ได้แทนลูกสาวได้แทน
เพิ่นบอกให้แม่เพิ่นพูดมาถามทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ได้ไหมนั่งอยู่ใกล้หูเมื่อกี้ลูกไส้มากลา
อ๋อ คนที่คุยนี่เป็นแม่เขาเหรอ
ใช่
นะ
ว้ายคุณจะไม่งานทีหลัง
ได้ยินว่าลูกลูกชายดูรูปใน YouTube มากหลาย
ก็จะบอกว่าบอกให้แต่มันผ่านพวกตัดได้แม่
เอาอีกความจริง
โอเคโอเคโอเคอะ
เออ
เออไม่ได้เห็นเบียร์เราไม่ได้เกิดเกิดเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งนะ
ย่า
ดูอาการเขินครับ
เออ
น่าจะเป็นแบบ
ฝากเนื้อฝากตัวด่วนย่า
เออ
เรื่องฝากตัวด้วยนะมาดาม
เขาจะเป็นมาดามแล้ว
ฝากพ่อแม่ขอแม่ฝากพ่อแม่พ่อแม่
ฝากฝากฝากถึงยายฮันนี่ ว่าแซงหน้าเจ้าแล้ว
บาทที่
กันอันลาเพิ่นก็มากระสอบเห็น YouTube เพิ่นมักลูกมักป้าเพิ่นก็ติดตาม YouTube ทุกคน
โอ้นี่แหละเพิ่นสิเห็นสภาพโตตอนนี้แหละ
ไม่ไม่เมื่อกี้ได้ยินบอกว่า ดูรูปปูทุกวันใน YouTube มากหลาย
อยู่ใกล้อยู่อยู่ใกล้อยู่อยู่นะ
เฮ็ดเฮ็ด YouTube มาสี่ปียังบ่มีไผโทรมาคือนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เฮ็ด YouTube มาสี่ปี ยังบ่เคยเห็นไผโทรมาคือปู
รุ่นนี้ยังมีความหวัง
เรายังไม่ว่างหลังอีก
ไอจินโทรมาหาเร็วเลย
เดี๋ยวก่อนจะโทรหาเรื่องมือแรงเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเค เดี๋ยวติบอกจะเอาวาดมันโทรหาเออเดี๋ยวจะเอาวาดมันโทรมาหรอวะโยมโยมเสร็จแล้วเด้อเมน
ก็จะเอาเจ้าไปมีบ่แล้วดิเจ้าว่าป้าบ่เอาเด้อ
เจ้าว่า
โยมโยมกระถินเบิดเลยไง
บ่เอาบ่เอาโอ้ยดีใจกับปุ๊
ดีใจกับผู้
ก็ขอบคุณสำหรับข่าวใหญ่ในวันนี้นะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นก็ชื่นชอบนั่นล่ะบ่มีหยังดอกเพิ่นก็ชื่นชอบธรรมดาป้าเพิ่นให้กำลังใจ
มันไม่มีง่ายๆนะแบบนี้นะ
ได้ก็ยังวะจอดเด็กเลย
เอาเสือ
ไม่แล้ว
เสือเสือสี่ปีมานี่มีไหม
ไม่ใช่
เสือ
ฮัลโหล
ขนาดไม่ไม่ปุ๊ขนาดสองช่องในประกาศหาคู่ยังไม่ได้เลย
พี่เสือ
ยังไม่มีใครทักมาสักคนเลย
พี่เสือ เราก็สี่ปีแล้วนะเรายังไม่มีใครโทรมา
ยังมีเลย
ยังไม่มีใครโทร
ยังไม่มีใครโทรมาอย่างนี้เลยนะพี่เสือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
หัวข้อคิดพี่เสือตลอดเลยนะ เสือเสือยังโสดเสือยังเหงาเนี่ย
เออ
ขนาดคอยรัก
ขนาดประกาศแล้ว
เรา เราไม่รู้โปรโมทตัวเองไม่รู้เท่าไหร่ เรายังไม่มี
ทำไมไอ้ปุ๊มันแซง
นั่งนั่งอยู่เฉย
นั่งอยู่เฉยๆมันก็ได้
มันมาแค่ปีกว่าๆมันยังไง
เออ
ๆเราจะได้ไปอยู่เมืองนอกอีกต่างหากนะ
โอ้ยมันว่า
เขาจะจะพาไปอยู่ข้างนอกกันนะ
ถ้ามีเพื่อนก็ติดต่อมาด้วย
เพื่อก็ยังไม่มีเลยเนี่ยนี่มันมีดีนะปุ๊นี่
เออ
เออ
ไปเด้อหาคนใช่เนอะคอยจะไปด้วย
บ้านในบ้านบ้านในบ้าน
คนช่วยแล้วไปด้วย
วันนี้จะไปเป็นลูกน้องเหรอแล้ว
อัน มาดามครับมีคนขับรถไปครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนสถานะแล้ว
เปลี่ยนสถานะ
ต้องเปลี่ยนสถานะไหม
เปลี่ยนสถานะ
จากลูกน้อง
จะขายช่อง YouTube ไหมฮะ
เออ
จะขายช่อง YouTube ไหมฮะมาดาม
เขาเขาชื่นชอบช่อง YouTube คงไม่ได้ขายหรอก
เฮ้ยไปทำไปทำอยู่ต่างประเทศ
เราจะไปทำด้วยกัน
โอ้ผมก็พากัน
จะเอาไปด้วย
กินเที่ยวรู้อยู่สบายนะเนาะ
เออ
เราก็คอยกดไลค์ให้เขาก็ได้
อย่าลืม อย่าลืมรดต้นดอกไม้
ต้นดอกไม้อีกแล้ว
อย่างนั้นคนเขาเห็น
ดอกไม้เงื่อนข่อยสิบ่ตายบ่เรา
แม่
เออ
อย่าลืมหลังหลังบ้านเด้อ
ใครจะดูแล
เจ้าต้องรับสมัครในบ้านใหม่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งานใหญ่แล้วงานใหญ่แล้ว
เขา คือแม่บ้านเขาขาดหรือว่ายังไงเขาเห็นทำงานดีเหรอหรือยังไง
น่าจะประมาณนั้น
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเฮฮาเมาส์มอยตามสาร YouTube ก่อนที่เราจะลงมือทำความสะอาดนะคะ
โอ้ย
คลิปนี้ก็สวัสดี
แม่บ้านเด้อบัตรที่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เข้าปาก
เอองานของข่อยอีกแล้ว